ธงนะ เอ้ย ที่ผ้าพันคอนะ เกียรติยศ ก็ซื้อศีลอดนะวันนี้ อินทผลัมก็หมูบ๊อบซื้อมาให้ 80 กว่าบาท ก็เอา
ก็วันนี้จะถือศีลอดนะ เป็นสุนัขวันจันทร์ ของนบีนะ โอเคก็เดี๋ยวจะดูว่าไหวไม่ไหวก็จะกินเนี่ย อินทผลัม ฝากหมูบ๊อบซื้อมาก็ เดี๋ยวจะลองกินดู ว่าจะไหวไหม ก็ไปลองดู ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่ ตีสี่ครึ่งอะนะ ก็เดี๋ยวไปกินอินทผลัมจะดูว่าจะไหวไหม
ก็วิดีโอวันนี้อัด ตอนเช้านะ เริ่มตั้งแต่ตีสี่ก็คือตีสี่ก็ตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดแหละ แล้วก็ เดินผ่าน ผ้า ตอนใส่กองเกียรติยศ ก็เลยถ่ายเก็บไว้ แล้วก็ วันนี้ตรงกับเช้าวันที่ 26 เดือนธันวาคม 2564 ก็เจ๊โดนรถชนตอนเช้าเลย ก็ไม่ได้เป็นข้าวโรงเลี้ยงนะ วันนี้ก็กินแค่อินทผลัม ก็กวาดนานหน่อยก็ <laughs> เจ๊โดนรถชน เจ๊ชนรถดีกว่าไม่ใช่โดนรถชนหรอก ก็ผู้กองเซนนะ แฟนผู้กองเซน ก็ซิตี้คันนี้เลย ตรงนี้มันดูยากกันนะ ก็เลยวันนี้ก็ได้ไปกับ เจ๊นะ ไปดูแลแบบว่า ขาดเหลืออะไร ก็ไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะ หมู่เบลก็คนขับ ตอนแรกหมู่บาส ไปแล้วหมู่บาสลาพอดีวันนี้ ก็เลยให้หมู่เบลขับไปนะ ก็ไปที่ พระมงกุฎก็อยู่แถวอนุสาวรีย์ วันนี้ที่รถมันไม่ติดมากอะนะ ก็บรรยากาศประมาณนี้เลย 1,200 เปิดเพลงดังมาก ไม่เข้าใจนะ 1,200 อะ คือเปิดเพลงดังตลอด ไม่รู้ว่าสิบเวรไม่ว่าหรือว่ายังไง ขณะนี้ถึงแล้วพระมงกุฎ นี่ก็เป็นอาหารเหมือนกัน <laughs> มาเข็นรถ นี่ก็ จอดผิดที่นะ ความจริงต้องจอด
พาเจ๊มาหาหมอดิ
ห้องฉุกเฉินแต่
โดนรถชน
ดันมาจอดตรง ที่เขาไม่ใช่ห้องฉุกเฉิน ก็เลยต้องเข็นเตียงไปนะ ก็เข้ามาอีกที่หนึ่งเปลี่ยนเตียงแล้ว อันนี้ก็มาเอ็กซเรย์ อันนี้คือห้องเอ็กซเรย์ของพระมงกุฎ แล้วก็อันนี้คือรอรับยานะ ก็เลยเห็นวิวมันสวยดีก็เลย มารับยาแทน ก็เลยถ่ายเก็บไว้ อาคารนี้สวยดี มากินชิ้นโตเลย อันนี้ก็ เครื่องตัดหญ้านะ อาจแบบว่าบอกว่าใส่ไม่ได้พยายามใส่แล้ว เราก็เลยเอาสูตรนี้เนี่ยเคยทำ สูตรนี้ หมุนก่อน หมุนยึดน็อต แล้วก็ค่อยไปหมุนใส่เครื่องหัวตัดหญ้าอีกทีหนึ่ง นี่นะ ก็วันนี้ลืมเอาช้อนไปก็เลยกินมือเลย ทหารใหม่ก็บอกเอาช้อนมาให้ เราก็บอกไม่เป็นไร หมูก็ให้หยิบช้อน อันนี้ก็ลงเลี้ยงนะ อันนี้ก็หมูบอสกำลังตัดหญ้าเลยแกมารับแหวน ก็วันนี้ตัดหญ้าตรงหน้าตรงข้ามกับสคยนะ ตัดคนเดียวชิวๆ ก็บรรยากาศ อันนี้ก็ออกไปกดตังค์กับหมูบ๊อบนะ แกชวนไปกดตังค์ด้วยก็โอเค ไหนๆก็มาแล้วก็ ลองไปดู ก็ไปลุยกัน ก็กดตังค์นะ บรรยากาศตรงโลตัสไม่เคยมาเลยที่นี่ อันนี้ก็โลตัสอยู่ข้างกรมเลยนะ อันนี้คอปเตอร์ที่เรามาถ่ายรูปนะ เนี่ยคอปเตอร์เนี่ยที่เรามาถ่ายรูป
เนี่ยตอนอยู่ในฝึกป้ายเนี่ยกำลังทำ
อันนี้ก็ป้ายโลตัสนะ ตอนที่เราอยู่ในฝึกเนี่ย เราดูเนี่ย ก็ซื้อแก้ไก่มากินบอกว่าอร่อย ก็เลยได้มากิน ตัง40 บาทในกระเป๋างงว่าได้มาจากไหน อ๋อ จ่าก๊อตให้ไง ก็วันนี้เลี้ยงงานกองเกียรติยศ แต่ว่าเรา ไม่ได้กินเพราะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูป๊อปของจ่าก็เลยให้ตังค์ ก็คิดถึงบรรยากาศเนี่ยนะ
เหลืออีกแค่ 2 วัน ได้อยู่ที่นี่ กลับวันที่ 31 ก็อีก2 วัน ถึงแย่เลย
ก็อยู่หามารับเวรตอนเย็นนะ แล้วก็อันนี้อยู่โรงนอนนะไม่ได้เข้าเวร
ไม่ได้เข้าเวรอีกแล้ว ก็ ยาวนะ วันนี้วันอังคารพุธพฤหัสก็เพื่อนเข้าหมดเลย เพราะว่าเราไปตีกองแล้วก็ไปเข้าแข่ง